สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำทางเดินปูด้วยอิฐแดงอิฐแดงแบบอิฐมอญนะครับอิฐมอญที่ไม่มีรู เป็นแนวตรงแล้วก็เลี้ยวเฉียดต้นกล้วยไปถึงก๊อกน้ำนะครับ ก่อนอื่นต้องมาถาง หญ้าออกซะก่อนนะครับหญ้าขึ้นรกมาก ต้องถากออกวัชพืชอะไรก็ต้องเอาออกซะก่อน นะครับ เสร็จพอถางถางหญ้าได้ คร่าวๆก็เดี๋ยวเราเอาทรายมาเทกัน ค่อยๆเทไปเรื่อยๆจนเต็ม ผมก็ใช้กระบะนี่แหละครับ เทมันจะได้ไม่ต้องยกหนักมาก เทพอเทเสร็จมันจะเห็นเป็นทางเลยค่อยๆเทไปนะครับ ถ้ายกมาทั้งถุงอันนี้มันเหลือก้นถุงแล้วก็เลยยกมาได้ถ้ายกมาถุงใหญ่ๆมันหนักนะฮะ ก็เลยค่อยๆเทไปใจเย็นๆไม่ต้องรีบ พอเทหญ้าเสร็จแล้วก็มา กดให้มันแน่นๆให้ทรายมันแน่นๆนะครับใช้เท้าเหยียบแล้วก็ใช้จอกเนี่ยที่มีอยู่กดๆเข้าไป เพราะเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาบดอัดทรายครับทำเองมันก็เอาจอบนี่แหละค่อยๆไล่ไป ทีนี้ก็จะเห็นแนวแล้วว่าทำ ตรงมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวไปทางก๊อกน้ำ บดอัดจนทั้งหมดได้แค่ไหนแค่นั้น วิธีการก็ไม่รู้จะถูกจะผิดยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ พอ บดอัดด้วยเท้าด้วยจอบเสร็จแล้วมาดูกันว่า ก็พอจะเรียบอยู่นะครับ จนถึงแนวก๊อกน้ำ หลังจากนั้นเราก็เริ่มเอาอิฐมาเรียงได้ อิฐที่เราจะใช้ปูก็จะเป็นอิฐแดงธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละครับแต่ว่า จะเป็นอิฐแบบ อย่างเงี้ยครับ แบบไม่มีรู จะหยิบให้ดู อิฐตันนะครับเขาเรียกอิฐมอญโบราณมั้ง มันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ ราคาก็ประมาณตกก้อนละบาทสามสิบตังค์ ก็ไม่แพงเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวลองไปดูวิธีการปูของผมเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มไล่วางอิฐตั้งแต่ ปลายทางตรงก๊อกน้ำก่อน วางสลับกัน ซ้ายขวาซ้ายขวากันมาก่อน ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียงกันยังไง เพราะปกติเขาก็คงใช้แบบสร้างกำแพงสร้างผนังก่ออิฐฉาบปูน แต่คราวนี้เราเอามา เรียง ไม่รู้ว่าผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า แต่มันก็พอเหยียบได้ครับ ต้นทุนก็ไม่ไม่สูงมาก ตกก้อนละบาทสามสิบตังค์เอง เด็กๆก็ทำได้เนี่ยครับ ปูง่ายมาก
พี่คิดว่าเราควรจะตรงมาตรงนี้แล้วค่อยเลี้ยวมาตรงนี้นะ
เออ เห็นเห็นด้วย
เพราะเห็นว่าอันนั้นมันเลี้ยวได้ บาท
มาเรียงเพิ่ม ด้านข้างให้ ทางเดินกว้างขึ้นอีกนิดนึงครับ เรียงตาม แนวเดิมไล่มาเรื่อยๆนะครับ สวยไม่สวยก็ดูเอาแล้วกันนะครับ
ไม่ค่ะ
ทีนี้ปัญหาก็อยู่ตรงทางเลี้ยวเนี่ยครับ จะมายังไงผมก็ลองเรียงไปก่อน พอเรียงมาจนถึงด้านนี้ปรากฏว่ามันไม่ชนขอบนะครับ ผมก็เลยต้องมาเรียงใหม่เริ่มจากขอบด้านนี้ไปหาก๊อกน้ำแทน แล้วเดี๋ยวจะไล่อิฐนะ อันนี้ลักษณะการเรียงก็ ก็ทดลองเรียงดู ตามแนวสี่ก้อน สี่ก้อน สี่ก้อนนะครับ ก็ดูว่าวิธีการก็คิดเอาเองไม่รู้ถูกผิดยังไง ก็ลองเรียงเรียงไปนะครับ พอเรียงเสร็จก็จะเห็นว่ามันจะเหลือรูตรงกลางครับ เดี๋ยวก็ผมจะดูว่าจะเอาหินมาใส่หรือจะเอาหญ้ามาใส่นะครับ เดี๋ยวลองดู ก็ทำอย่างนี้ได้ประมาณสักสาม สามวงเนี่ยปูไล่กันแบบเนี้ยสามชุด แล้วก็จะถึงทางเลี้ยวพอดี เลี้ยวไปก๊อกน้ำ
เอ็นเลยอย่างเงี้ยแล้วมันว่าอยากให้มันมี
เออ
แปลว่าก็ควร ถือว่าสมัยนี้ก็ยังมี
ก็ ช่วงนี้ก็จะปูเป็นทางที่จะ เลี้ยวไปทางก๊อกน้ำ นะครับ เรียงตามแบบเดิมนั่นแหละ แต่ว่า
ไม่ดีไง
อิฐมันจะจะ ไม่เสมอกันต้องไล่ใหม่
ในการเล่น
ไล่ไปเรื่อยจนถึงขอบ ลองดูนะครับ
ทำอาวุธ
เครื่องมี
ไม่ได้เดี๋ยวพัฒนาเมืองดีกว่า
อันนี้เราไม่ทำเลย มันจะเล่นทำพิซซ่า
โอเคพ่อทำพิซซ่าห้าทราย พิซซ่าดีเดียวอะ
คอยซี ไอเกมทำพิซซ่าเนี่ย
ทำไมอะ
น้อง ลูก
พ่อเองคิดขึ้นมา เองเท่ง
อืมเป็นทันละทีเป็นตัน
เสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เป็นทางเดินปูด้วยอิฐแดงนะครับ พอใช้ได้ไม่ได้หรูหรา แต่ก็ประหยัด ใช้เงินอยู่ในระดับหลักร้อยนะครับ ค่าอิฐแดงก็ สองร้อย ก้อนก็ประมาณ สองร้อยหกสิบ ทรายหยาบถุงละสี่สิบ สามถุงก็หนึ่งร้อยยี่สิบ รวมเป็นเงินก็ สามร้อยแปดสิบ ค่าแรงไม่คิดนะครับ เพราะว่าปูเอง ครับขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนจบนะครับ ขอบคุณครับ